สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับ ตัวนี้เทสเป็น ชั้น โชว์นะครับตู้โชว์ ไว้ว่างกรอบรูป ว่างสมุดครับว่างสมุดหนังสือกรอบรูปนะครับนี่ครับ ตุ๊กตานะครับหาสั้นนะครับ อันนี้ตามออเดอร์สั่งมานะครับนี่ครับ มื่อนี้ก็แล้วนี่ตา
อืมนี่แล้ว
นี่ครับมื่อนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่จุดนี้ สั่นว่างโชว์นะครับ กำลังใส่ด้านข้างครับ กำลังโชว์ด้านข้าง <laughs> นี่ครับ
นกเกี่ยวก็ติดจักตัวเลยเนี่ย ก็สิย้ายไปเลยทำ
โต๊ะก็เซ็ตไปอีกอันหนึ่งแล้วครับ มานั่งเด่นนะครับมานั่งเด่นข้างบ้านนะครับ ได้ 90% แล้วครับ เหลือคัดครับเหลือคัดกับใส่ด้านข้างครับ ใส่ข้าง นี่ครับใส่ข้างแบบนี้ครับ นี่ครับ โต๊ะ สั่นวางโซ่เกาะโชว์ของนะครับโชว์พวกใส่กรอบรูปใส่ตุ๊กตาครับใส่หนังสือ นี่ครับเป็นสั้นนะครับ สูง1.50 เมตรนะครับ สูง1.50 เมตร แต่ละช่องนี้ก็ กว้างยาว40กว้าง30นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็เสร็จนะครับตอนนี้
ใส่อันนี้แล้วก็กระดาษทรายขัดตัวนั้นลงแล้วเก
ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ด้านข้างเสร็จก็ดาดทรายขัดแล้วก็ทาแลกเกอร์นะครับทาแลกเกอร์ ก็จะเสร็จ โต๊ะที่เสร็จแล้วก็จะนี่แหละครับมาไว้นี่นะครับตั้งตกจุดแบบ จุดละ1,500นะครับโต๊ะจุดละ1,500ครับ โต๊ะสำหรับ นั่งกินข้าวนะครับสำหรับร้านค้านะครับ ก็มีสั่งจองเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มีคนมาเอาไปแล้วก็หลายชุดนะครับ หลายชุดเลยครับ นี่แหละครับ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ครับเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ปลูกผักครับ ปลูกผัก นี่ครับบริเวณภาพพี่น้องงามมั้งครับ ตรงนี้ก็จะ เลี้ยงปลาเลี้ยงปูครับฝั่งปูนก็จะเป็น เลี้ยงไก่นะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นปลาดุกครับเลี้ยงปลาดุก ครับพี่น้อง เลี้ยงปลาดุก นี่ก็จะเป็นบ่อปูนะครับพี่น้องบ่อปูครับ นี่นะครับบ่อปูผมนะครับ บ่อเลี้ยงปูนานะครับบ่อปูนานะครับ เทสไปนะครับพี่น้องทดลองไป ครับ ทดลองไป ครับ หลังจากการทำงานมากับมายงสีนะครับก็ได้ไปใส่นะครับพี่น้อง มา เข้าสวนเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับแล้วก็มาตาเห็ดเฟอร์นิเจอร์นะครับ นี่ครับจะเป็นบริเวณนะครับ นี่แหละครับตาก็จะนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ นอนอยู่นั่นนะครับเฝ้าไก่เฝ้าหยังครับเฝ้าไก่ เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่นะครับผม มีหอยเชอรี่นะพี่น้อง ตรงนี้มีเลี้ยงหอยเชอรี่นะ ทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้หอยเชอรี่ก็ หายากให้กันนะครับแต่ก่อนก็เป็น ศัตรูของพืชนะครับศัตรูของเขาครับ นะตอนนี้ก็มียาฆ่าหญ้าสารเคมีหลายนะครับ ก็ เลยหายากแน่นะครับก็เลย เอามาเลี้ยงนะครับนำมาเลี้ยงครับ เพราะว่า ก็เป็นที่ต้องการของร้านส้มตำต่างๆนะครับร้านส้มตำแม่ค้าส้มตำต่างๆครับก็สั่งเข้ามานะครับ อันนี้เขาก็จองไว้นะครับถ้ามีออเดอร์ก็ส่งได้นะครับ ตอนนี้ก็รอผลิตนะครับรอผลิต อย่างมันนี่ก็จะเป็น นี่นะครับ เหล่าไก่นะครับเหล่าไก่ครับ นี่ครับ ที่ปล่อยไก่อีกทีหนึ่งของผมนะครับที่ปล่อยไก่อีกทีหนึ่งครับผม ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับผม เดี๋ยว